เหมือนเดิมค่ะ เงียบๆไปนอนตายกันเรียบค่ะ ก็แม่อ้อมทำอะไรต่ออะไรให้เสร็จก็ประมาณสิบโมงกว่าสิบโมงกว่าปุ๊บแม่อ้อมก็ เอ้า เมื่อกี้หนูยังนอนข้างล่างอยู่เลยปึ๊กขึ้นมาข้างบนทำไมล่ะลูก พอแม่เปิดไอเย็นให้หนูไม่เอาเหรอครับลูกชาย มันร้อนนะครับลูก เต็มเลยค่ะ เต็มพื้นที่กล่องเนี่ยเต็มเลย <laughs> ฮะลูกทำไมไม่นอนข้างล่างล่ะลูกฮะ ฮะ แม่อุตส่าห์เปิดไอเย็นให้หนูแล้ว หนูขึ้นมาทำไมล่ะครับ ลูกชายแม่ ฮะ มองไม่เห็นอีกค่ะดำ ทำไมไม่นอนข้างล่างล่ะลูก ฮะ หาลูกชาย ฮะ ใครมองเห็นไหมคะ หาลูกชายแม่ เออ แม่อุตส่าห์ทำให้หนูแล้วลูกอ้วนเอ้ย ดู อืม นอนกันเรียบค่ะ ยิ่งในส้มเนี่ยนะ โดนพัดลมหน่อยเนี่ยนะคะ ปลือค่ะ ตาปลือ ตาปลือ อืม ถ้ามันนอนหลับเมื่อไหร่นั่นนะคะทุกอย่างจะสงบ ดูยะหยา <laughs> ยะหยากับไอ้มอน และไอ้มอนเนี่ยนะปอปื๊ดลงมาแล้ว ปอปื๊ดลงมาแล้ว อ่ะ โอ้ย ลงมาก่อนเลียน้อง ลงมาเลียน้อง อ่ะ ลงมาเลียน้อง ลงมาเลียน้อง รักน้อง เลียน้อง อืม รักน้อง รักส้ม รักน้องค่ะ รักน้อง รักน้อง เลียน้องอ่ะ อืม รักกัน รักกัน แต่ไอ้มอนไม่ถูกกันนะไอ้ส้มเนี่ย ไอ้มอนมันจ้องจะตบอย่างเดียว พอตบมันก็สู้ อ่า ตายเรียบ ไอ้ลุงนี่นะคะ มีปัญหาเรื่อง มีปัญหาเรื่องปากนะ แม่อ้อมเว้นแค่วันสองวันไม่ได้เลยอ่ะ น้ำลายเหนียวหนึบเลยอ่ะ เออ นะ แล้วก็ดื้อ ต้องอัดยาสองวันเต็มๆอ่ะ ที่แบบว่ากินทั้งครบทั้งสองมื้อนะคะ ไม่งั้นอ่ะ มันจะกินอะไรไม่ได้เลย แม่อ้อมเว้นไปแค่วันสองวันเองนะ แล้วมะโฮก็ไม่กินคายออกนะ น้องฟ้านี่อีกเรื่องเยอะนะ เรื่องกินเนี่ยแม่อ้อมมีกุ้มใจกับมีปัญหา เพราะว่าน้องฟ้าเนี่ยมันผอม เพราะมันไม่ยอมกิน มันเลือก จะว่าปากเจ็บหรือเปล่ามันก็ไม่น่า เพราะน้องฟ้าไม่เป็น น้องฟ้าไม่เป็นน่ะ แต่ว่าเรื่องมากเรื่องกินว่าแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมดูก่อนนะ ฟ้าขา ไหนฟ้าขามาให้แม่ดูดิหนูมีปัญหาปากเจ็บเหมือนไอ้ลุงหรือเปล่าลูกเดี๋ยวแม่อ้อมแหกปากมาดูก่อนนะคะ อันนี้ได้ยินไม่ได้ อันนี้ได้ยินไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเลือกกินนะในเนี้ยเนี่ยในเนี้ยนะคะมันจะมีคานิว่ากับฟิวกี้ซึ่งพี่หมอกเนี่ยแม่อ้อมไม่รู้พี่หมอกกินคานิว่าหรือฟิวกี้ นะ ยังไงไอ้ลุงมึงเนี่ยฮะ ดูหุ่นดิเห็นไหมจากเมื่อก่อนอ้วนๆสวยๆดูตัวมาดิคะเนี่ย มันอะปัญหาเยอะเนี่ยเรื่องปากจริงๆเนี่ยค่ะที่อย่างที่เขาบอกกันนะลองได้เป็นแล้วนะคะมันจะเป็นอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่อ้อมไม่เคยให้ให้ให้ลูกน้ำลายยืดตึงหนืดตึงหนืดไม่มีไอเนี่ยมันจะมันจะดีอย่างคือพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยก็คือมันจะมันจะร้องคือมันเจ็บมันจะร้องไอ้ลุงเนี่ยมันเหมือนกับมันเตือนเราว่าเฮ้ยแม่หนูเจ็บนะอะไรเงี้ยเราก็เลยจะรู้ว่ามันเป็นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบอัดยามันน่ะและให้มันกินพวกเสริมภูมิเสริมอะไรนะก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะมันไม่อยู่นะกับตัวมันเนี่ยแล้วยาเนี่ยกินตลอดเนี่ยไม่ช้ามันจะตายเร็วเพราะว่าเนื่องจากยาเนี่ยมันมี เขาเรียกว่า อ่าสเตียรอยด์นะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้มันกินที่ถึงได้เว้นไปแบบวันหนึ่งรอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากให้มันกินเยอะไง แต่มันก็มีปัญหาเรื่องกินเนี่ยน้องฟ้า แต่ว่าแล้วเนี่ยแม่จะดูน้องฟ้าลูกพี่เมฆพี่หมอก พี่หมอกแม่อ้อมจะดูน้องฟ้านะลูก สามสี่ตัวนี้เขาน่ารักมากเอาจริงๆนะ เมฆกับหมอกเนี่ยเป็นแมวที่น่ารักมาก หมอกนี่จะเรื่องเมฆจะเรื่องเยอะเรื่องกินเหมือนกันค่ะก็คือจะต้องนู่นนี่นั่นนะเรื่องเยอะตัวเขาจะเล็กกว่าเมฆ เล็กกว่าหมอกหมอกตัวใหญ่ เมฆตัวเล็กกว่า แต่กินเก่งกินทั้งวันจิบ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 ทั้งวันแต่หมอกเขาไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ตัวเขาจะใหญ่ ใหญ่แล้วก็มีไม่ใช่ว่ามีกล้ามเนื้อนะเขามีกล้ามเนื้อนะเขามีกล้ามเนื้อแต่เขาไม่อ้วนกันน้องฟ้าเดี๋ยวแม่อ้อมจะดูน้องฟ้า ดูแล้วปากไม่เป็นอะไรเรื่องเยอะ ไม่รู้จะไปสรรหาอาหารอะไรแล้วนะไม่รู้จะสรรหาอะไรแล้ว มัน ตอนนี้ที่บ้านก็มีสี่ชนิดแล้วนะคะแม่อ้อมก็ไม่อยากจะไปสรรหา ว่าจะเอาอะไร เพราะบางทีซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อถุงเล็กๆมาเทสแล้วถ้ากินเนี่ยก็คือสมมติกรงเนี้ยเกิดคือกรงเนี้ยพูดง่ายๆว่าที่กินง่ายๆก็จะเป็นพี่หมอก ไอ้ลุงก็กินง่ายอยู่แต่ปัญหาเยอะก็คือพี่เมฆ กับน้องฟ้าสองตัวที่เป็นแมวที่ เรื่องเยอะเรื่องกินอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดินวนไปวนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะกินคานิว่าแล้วขนมันจะไม่ร่วงค่ะเรื่องของเรื่องอ่ะมันดีกว่าตัวอื่นว่าไอ้ ก่อนนี้กินเพนิน่าวันนะ ก็ก็ขนร่วงนะคะแต่กินคานิว่านะขนมันจะไม่ร่วงอันเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ยคานิว่าปะปื๊ดก็เหมือนกันนะปะปื๊ดปะปื๊ดกินคานิว่า ปะปื๊ดก็ไม่เรื่องมากมันก็ไม่เรื่องมากกรงนู้นน่ะไม่ค่อยเรื่องเยอะค่ะกรงนู้นเขาจะกินค่อนข้างง่ายแต่กรงนี้เรื่องเยอะ ส่วนไอ้ ตอนเนี้ย อย่างน้อยเนี่ยรอยัลคานินแม่อ้อมก็เบาลงไปแล้วว่าเฮ้ยไม่ต้องกินแล้วไม่ไหวเพราะว่ามันแพงมากสี่กิโลล่อเป็นพันเราก็ไม่ไหวนะมันก็มากินไอตัวนี้แทนอ่าไอตาลกับตาลอยู่ไหนเนี่ยเอาตาลอยู่นี่ตาลลงมานอนข้างล่างแล้วร้อน ร้อนวันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่ ตาลลงมานอนข้างล่างแล้วก็คือเปิดแอร์เย็นให้แล้วแต่ต้องเปิดเบอร์เบาๆค่ะไม่งั้นไอไอเอียมันไอเอียมันไม่เอา อืม ก็ยังดีว่ากรงนี้กิน สองกรงเนี้ย คือกินวิสกัส indoor นะคะซึ่งมันเป็นตัวที่อย่างแม่อ้อมบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่มีพวก เม็ดสีสีหรือว่ามีไอตัวสอดไส้อะไรตัวนี้จะไม่มีเป็นอาหารปกติแต่ก็ยังไม่เคยชิมนะคะแต่กลิ่นมันอะไม่มีกลิ่นคาวหรือกลิ่นอะไรเลยนะไม่มีแต่คานิว่ายังมีกลิ่นคาวนะแล้วก็ไอตัวของไอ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 ฝันน่ะก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ อืมฟิวกี้ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่อาหารบางชนิดมันจะมีกลิ่นเยอะเนี่ยแบบถามจริงแม่อ้อมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อาหารที่มีกลิ่นเยอะนะคะ ส่วนคุณชายหลบฝน ก็ กลางคืนเริ่มกินได้เยอะอีกแล้วนะคะเริ่มกินได้เยอะขึ้นมานิดนึงกลางคืนแม่อ้อมก็จะให้กลางวันเนี่ยจะกินเป็นเปียกแต่กลางคืนเนี่ยจะไม่ใช่กินเปียกเนี่ยเมื่อกี้แม่อ้อมก็สั่งไอ เจอไฮเป็นตัวที่ว่าเออสำหรับแมวที่อ่ะหมาที่เป็นภูมิแพ้นะคะคือจะไม่แพ้กินแล้วตัวนี้จะไม่แพ้ เป็นตัวมออะไรสักอย่างนี่แหละแม่อ้อมก็ คือพี่ฝนกินน้อยลงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็มันจะไม่ค่อยเปลืองก็ก็สามารถที่จะสั่งได้ ทำไมล่ะหลับสนิทเหรอ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็มีปัญหาว่า ไม่ได้ให้ใส่เพิดเราก็เห็นว่ากินข้าวเดินไปนู่นเดินไปนี่ได้เราก็เลยไม่ใส่เพิดให้ นะไม่ใส่เพิดให้เราก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมันก็ถอดเพิดออกมาแล้ว ปรากฏว่าโอ้ค่ะทั้งตัวเลยค่ะ นุ่นไปฉี่หน้าบ้านแล้วก็ เอาตัวลงไปนอนคลุกเลยคลุกฉี่เดินกลับมาแค่นี้ก็หยดสิคะตามทางเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตลบอบอวน ต้องล้างทั้งทั้งที่เพิ่งอาบน้ำเมื่อวานแม่ก็จะเราก็ดูเลยนะเออเห็นมันเดินได้ไงเราก็เออคงจะไม่ลงไปนอนทับฉี่มั้ง ไม่ได้ใส่เพิดให้ก็คือเพิดถอดไว้อ่า ไอ้เราก็ตรงนี้แหละที่ไม่อยากให้มันเปื้อนนี้เมื่อวานก็ไปซื้อมาแล้วนะคะทิชชู่เปียกที่เป็นห่อใหญ่เนี่ยแผ่นใหญ่ๆเนี่ยซื้อมาแล้วสำหรับเช็ดท้องเวลาฉี่เสร็จ นะ อืม เนี่ย แต่ก็ดีนะว่าฝนไม่ชักเลยนะอืม แม่ไม่ก็ไม่กล้าลดนะคะไม่กล้าลดยาเด็ดขาดเลยเรื่องชักเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยการที่เขาไม่ชักเนี่ยมันก็ไม่ทรมานด้วย สามเดือนแล้วล่ะน่าจะสามเดือนแล้วล่ะที่หลบฝนไม่ได้ชักให้แม่อ้อมเห็นเลยนะ แล้วก็ไม่มีขี้ไม่มีฉี่ไม่มีอึเลอะเทอะอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ชักเลยถ้าประสาทมันกลับมันก็ดีอย่างนึงนะมันก็ได้ไม่ทรมานด้วย แต่ว่าดื้อสุดค่ะอืม ดูยายหยา ยายหยามตัวใหญ่มากรักปื๊ดโอ้ยรักรักปื๊ดไม่รักพี่ตัวเองมารักกว่าปื๊ด ยายหยามตัวใหญ่มากมันกินเก่งอ่ะ ยายหยากับไอ้ฝันน่ะ หยานี่อ้วนตุ๊บเลยกินทุกอย่างค่ะไอ้หยากินง่ายอยู่กงกินง่าย ดูตัวมัน <laughs> รักรักปื๊ด โอ้รักพี่ชายเหลือเกินโอ้ตายแล้วรักมาก อือหือรักพี่ชาย โอ้ยรักเหลือเกิน สุดสวัสดิ์ขัดใจ อือหือ ปื๊ดมันเป็นแมวน่ารักไหมคะใครๆก็รัก แม่ออมจะชอบกอดรัดฟัดเหวี่ยงฟัดฟัดเป็นมันก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฟัดอยู่สองตัวคือปื๊ดกับพี่หมอก กัดหูมั่ง บีบมั่งทับมั่งแม่อ้อม เป็นหางไอ้มอน หยา หยาเอ้ย ไอ้หยา คนสวยแม่ คนสวยแม่ มันอ้วนไหมคะ มันอ้วนมาก มันอ้วนแบบโอ้โหตัวใหญ่มากอะ <laughs> แต่มันขี้อ้อนมากเลยอะ ย่อมเสียดายมันที่มันเป็นลิวคีเมียไม่งั้นมันจะให้มันอยู่กับตาลพวกนี้มันจะได้มีความสุขนะมันอยู่ตัวเดียวเราก็สงสารมันนะแต่มันอ้วนมากนะคะมันอ้วนแบบอ้วนมากอะ ตัวใหญ่มากอะ อืม อืม อยู่แบบคนเดียวแบบเหงาๆอ่ะเออ อยู่แบบเหงาๆอ่ะ นะนะ อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมความอ้อนของมันดูความอ้อนของมันเห็นไหมคะความอ้อนของมันเออ เออ <laughs> อย่าเที่ยวเดินไปไหนเชียว <laughs> ขี้เกียจตามเก็บเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยแม่ขี้เกียจตามเก็บแม่จะมาเอาชามน้ำไปล้างให้ เข้าบ้านไปนอน นอนอยู่กับพี่ตาล นอนเป่าพัดลมกับพี่ตาลไป นอนเป่าพัดลมไปนั่นน่ะพัดลมพี่ตาลน่ะ ฟัดไอ้มอนและไอ้มอนมันหนีนะฟัดมันแล้วมันหนีเหลือส้มแล้วเหลือส้มที่แม่จะฟัดแม่จะฟัดส้ม นี่แม่ฟัดไอ้มอนแล้วไอ้มอนมันหนีอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม น่ารักเนี่ยนะ ส้มส้มหนี หนีไหมส้มหนีไหมไหมหนีไหม หนีไหมอ่ะ หนีไหมอ่ะหนีไหม ก็มันหนีไหม อืม หนีไหมหนีแม่ไหม หนีแม่ไหมเออหนีแม่ไหม อืม ไม่หนีอ่ะไม่หนีอ่ะฮะ ส้มไม่หนีแม่เหรอฮะ ส้มส้มไม่หนีแม่เหรอส้มฉุน ส้มฉุนไม่หนีแม่เหรอดึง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  กัดหูหน่อยเด็กกัดหูนะ กัดหูที่ อืม